สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมโอ Mega Moto ครับ
เมื่อคืนได้ดูไหม
รวดเร็วทันใจ
Kia Caren เมื่อคืนนะครับ
ใช่แล้วครับ
ผมบอกเลยว่าไม่ต้องโทรแล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ Kia Caren เมื่อคืนเนี่ยจะเป็นรถครอบครัวที่ไซส์เล็กกว่าคันนี้
เน้นในเมืองเป็นหลักแล้วกันอันนั้น
แต่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอกหักและยังถามกันเข้ามานะครับว่ามีเกียอีกไหมผมลงให้ติดๆกันเลย2คืนนะครับคันนี้เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ใช่ครับ ครับ
Kia Canival นะครับรถคันนี้เป็นรถปี
ครับ
2001 นะครับและต้องบอกความพิเศษกับคุณผู้ชมนั่นก็คือ รถมือเดียวแท้ๆ
ใช่แล้ว
ในเล่มก็มือเดียวเขาซื้อสดมาไหมคันนี้
ซื้อสดเลยไม่เคยผ่านไฟแนนซ์เลย
ไม่ผ่านไฟแนนซ์ด้วย
ใช่
และก็เลขไมล์น้อยด้วยนะครับสีสันของเธอเนี่ยสวยงามผมถึงบอกว่าใครพลาดคันเมื่อคืนไปไม่ต้องเสียใจเอาคันนี้ไปใช้แทน
ใช่แล้วครับ ครับ ใช่
ราคาก็ต้องบอกเลยว่าพอๆกัน
ใช่ครับ
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพของเจ้า Kia Canival คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผมนี่ขอเริ่มที่กระจังหน้าก่อนเลยโลโก้เกียร์นี่โครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมตัวกระจังหน้าของเขานะโครเมียมก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับนี่ซี่เขาเป็นซี่แบบสีโครเมียมด้วยนะ
ครับ
ก็เงาสวยงามนะครับ
ครับ
ป้ายทะเบียนคันนี้เป็นพสำเภาออ่าง3088 กรุงเทพมหานครอันนี้ก็คือแอบสวยให้กับรถไปยังเราบอกว่าเลขเนี้ยเป็นเลขตั้งแต่วันที่เขาป้ายแดงเลยนะ
ครับ ครับ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนป้ายเลยนะ
ครับ
บอกเลยว่าคู่ควรกับตัวรถมากๆนะครับ
ครับ
ไฟหน้าอันนี้ก็คือที่เป็นอมฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขากลัวไฟหน้าเขาเป็นรอย
ก็เลยติดฟิล์มมา
เขาก็เลยรับแบบเป็นรับฟิล์มกันรอยมานะซึ่งถ้าผู้ชม
ไม่ได้คุณนะ
ใช่ซึ่งถ้าผู้ชมไม่ชอบเนี่ยสามารถลอกออกก็ได้นะแต่ถ้าแบบไม่อยากให้ไฟหน้าเป็นรอยอะไรอย่างนี้ก็
ใช่
เอาตัว wrap อย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับ
คือจริงๆแล้วถ้าลอกออกมันก็จะใส แต่ว่าเราไม่ลอกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอมฟ้าและมันสวยมันแมทช์กับตัว
ใสใช่ ตัวตัดหมอกด้านล่างซึ่งตัดหมอกด้านล่างอันนี้จะคือเป็นเหลืองโรงงาน
ใช่
ก็เกียร์ของเจ้าเกียร์ตัวนี้เขาจะได้เป็นไฟตัดหมอกเหลืองนี้มาเลยสำหรับแบบเมืองนอกที่เป็นหิมะเยอะๆอะไรอย่างงี้ ตัดหมอกสีเหลืองมันก็จะตัดสนามวิสัยได้ดีกว่านะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสีเหลืองมานะครับผมแล้วก็เลนส์
ครับ
reflector ในก็สภาพสวยงามนะไอตัวโครเมียมไม่ลอกนะครับ
ครับ
นี่ดูตัวถังด้านข้างนะก็คมสันสวยงามมันน่าคือต้องบอกว่ามันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะแต่บอกเลยว่าเล็กน้อยมากนะ
เล็กน้อยนะครับผมบอกเลยว่าสีเงาฉ่ำทั้งคันเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่แล้วครับผม แล้วก็ล้อเดิมของเจ้าเกียร์คันนี้สภาพล้อแม็กก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ
นะครับ
แล้วก็ดอกยางนี่ลึกๆพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ ครับ
นะดูต่อด้านตรงฝั่งข้างบนนะนี่เขาว่า Carnival ก็จะตัวถังมิติตัวถังตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็จะกว้างจะยาวกว่าตัวอย่างคาเลนคันเมื่อวานนะ
ครับ ใหญ่ครับ ครับ
สำหรับผู้ชมที่แบบสาย7ที่นั่งอยากเดินทางไกลก็ Carnival ก็เลยบอกเลยว่าเหมาะสมแน่นอน
ครับ
นี่แล้วก็เนี้ยด้านข้างนี่มือเปิดโครเมียมก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับผมคิ้วด้านข้างนี่แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะ
ครับ
เกียร์คันนี้เขาจะมีตัวราวหลังคามาให้นี่ของเดิมจากโรงงานนะก็คือแข็งแรงนะ และอีกอย่างหนึ่งนะหลาย ๆ คันที่ไม่มีนะแต่คันนี้ยังมีให้อยู่นะก็คือเขาจะเป็นตัวคานคาดกลาง
ครับ
คานคาดกลางคันนี้นี่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะ คือตอนนี้ผมกดอยู่ข้างเดียว
อย่างนี้ใส่เต็นท์หลังคาได้เนี่ย
ใส่ได้เลยวางเข้าไปบนคานตัวนี้ได้เลย ซึ่งก็มีผู้ชมเนี่ยมีผู้ช่วยอยู่ฝั่งนู้น เรากดตรงนี้พร้อมกันสองข้าง มันจะสามารถเลื่อนตำแหน่งจะถอยหน้าถอยหลังได้ตามที่ผู้ชมวางของบนหลังคาเลย
ครับ
ซึ่งคานตัวนี้มีมาให้ครบถึง2เส้นนะนี่ข้างหน้า อันนี้ข้างหลังก็อยู่นี่นะ นี่ก็ยังใช้งานได้นะ ก็เอาเวลาไปวางเต็นท์อย่างที่พี่ก๊อฟบอกหรือจะวาง rack หลังคาเพื่อเพิ่มสัมภาระข้างบนหลังคาก็ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ
ครับ
ล้อหลังนี่ Kia Canival ก็สภาพสวยงามอยู่นะครับผมดอกยางก็พร้อมใช้งานเลยครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่สภาพเลนไฟก็สวยงามอยู่นะครับผมมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ wrap กันรอยของเขาด้วยนะ ก็เป็นสีอมฟ้านะครับดูสวยงามนะ แล้วก็ reflector ข้างในนี่สภาพสวยงามไม่ลอกนะครับ
ครับ
ตัดหมอกด้านล่างที่เป็นสีเหลืองก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยงามเลย
ครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะครับสีอย่างที่บอกไปตำหนิเนี่ยคือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
และดูสิเธอเป็นสีน้ำเงินเงาฉ่ำทั้งคันมาก
ใช่ก็คือบอกเลยว่าแบบถ้าผู้ชมไปเห็นกลางแจ้งนี่คือสีเงาสวยงามมากนะ
นะครับ ใช่สมกับเป็นรถมือเดียวจริงๆ
ใช่แล้วแล้วก็นี่ล้อหน้าของเจ้าเกียร์นี่ครับสภาพล้อใหม่ก็ถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับ นี่ดอกยางก็พร้อมใช้งานเลย
ครับ
มาภาษีคันนี้เป็น 5 มิถุนา2565 ก็อันนี้เดี๋ยวจัดการต่อให้เป็นปี 66 วันนี้ผู้ชมมารับรถนี่ภาษีไม่ขาดแน่นอน
ก็คือ ภาษีไม่ขาด
จัดการให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะอันนี้
ครับ
มาฝั่งข้างซ้ายต่อนี่ก็คือตัวคิ้วแนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับ แล้วก็ที่บอกเป็น rack หลังคาฝั่งข้างซ้ายนี่นะ
ครับ
แข็งแรงเช่นกันและที่ผมบอกก็คือมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ ถ้าผู้ชมช่วยกันกด2ข้างก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้คิ้วด้านประตูหลังก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับล้อหลังนี่สภาพสวยงามเลย
ครับ
แล้วก็ดอกยางพร้อมใช้งานเลยครับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขาเป็นประตูสไลด์นะครับคุณผู้ชมลองสไลด์ให้คุณผู้ชมดู
ใช่แล้วเป็นสไลด์ซ้ายขวาด้วยนะนี่
ครับ
นะอันนี้เราเลื่อนเบาะไว้ขึ้นมาเยอะนะเดี๋ยวเวลาเรารีวิวเนี่ยเราถอยกลับให้ดูว่ามันเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้มากขนาดไหนนะ
ครับ ครับ
แล้วต้องบอกว่ากระจกด้านหลังอันนี้คือทั้งซ้ายทั้งขวาเมื่อกี้ลืมบอกฝั่งนู้นด้วยมัน pop up ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ
มาชมด้านบันท้ายของเธอกันนะครับ กับเจ้า Canival คันนี้นะครับ
ครับผมด้านบ้านท้ายนี่เลยไฟท้ายก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมโลโก้ Canival นี่เงาสวยงามเลย แล้วก็ไฟท้ายฝั่งข้างขวาก็ยังถือว่าสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
คันนี้มีสปอยเลอร์มาด้วยนี่ก็สภาพสวยงามเลยนะสีเงาวับเลยนะครับ
ครับ
มาดูห้องสัมภาระกันหน่อยนี่ ก็คือตอนนี้ผมถอยมาสุดไว้มันก็อันเนี้ยคือสุดถอยสุดแล้วมันก็จะวางพื้นที่ของสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณนี้
ครับ
แต่ตอนนี้ตรงรองก้นของแถวสุดท้ายเนี่ยผมพับขึ้นไว้เพราะผมอยากให้ผู้ชมเห็นว่าถ้าผมพับเบาะตัวกองก้นขึ้นสุดแถวหน้าเลื่อนสุดไอเบาะตัวนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนอ่ะดูนะ นี่
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
นี่ไกลมากนะเนี่ย
ไกลเนี่ยลึกมาก
ดูสิ
สำหรับผู้ชมที่บางทีเดินทางแค่4ท่านแต่ว่าสัมภาระเยอะมากๆเนี่ยหรือว่าผู้ชมบางคนอาจจะมีกรงน้องหมาใหญ่ๆนะ
ครับ
วางเข้าไปเนี่ยแบบพี่ก๊อฟน้องหมาของพี่ก๊อฟคือตัวไซส์ใหญ่ๆอ่ะวางไปตรงเนี้ยบอกเลยว่าอเนกประสงค์กว้างขวางมากนะ
ครับ
แล้วก็นี่พี่ก๊อฟดูนี่หน่อยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ตัวแม่แรงก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวเติมน้ำฉีดกระจกด้านหลังนะ
ครับ
ยังอยู่ครบนะครับ มาดูอีกหนึ่งความเดิมนะครับนี่กระจกหน้าเดิมของเจ้าเกียร์คันนี้เลยนะครับผมกระจกหน้าเดิมๆโรงงานเลยบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่กระจกเดิมนะครับหลังซ้ายตรงประตูสไลด์นี่เป็นของโลโก้ภาษาเกาหลีนะแล้วก็นี่โลโก้เกียร์นะครับแล้วก็หลังซ้ายตัวบาน pop-up ได้นี่ของนี้ยังอยู่นะแล้วดูนี้ด้วยนี่ระวังหนีบนิ้วก็ยังอยู่นะครับ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ
ใช่เขาก็ตรงนี้ที่ผมบอกมัน
จริงวะ
pop-up ได้เขากลัวมันเด็กไปแหย่หนีบนิ้ว
ระวังหนีบนิ้วจริงๆด้วยเนี่ย
นี่นะก็ยังอยู่นะมาหลังประตูฝาท้ายนะครับนี่เกียร์แล้วก็หลังขวานะครับนี่กันหนีบนิ้วนี่เห็นไหมโลโก้เดียวกันเลยนะยังอยู่นะครับแล้วก็โลโก้เกียร์ แล้วก็ประตูสไลด์นะครับผมนี่เกียร์นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นภาษาเกาหลีนะตัว warning ของเขาก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ประตูคนขับนี่กระจกเดิมครบทุกบานเลยครับ
มาชมทางด้านเครื่องยนต์ของเจ้าเกียร์คันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซิน 6 สูบแบบเป็นตัว V นะครับผม
ครับ
ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเดินทางไกลได้นะไม่ด่านควันไม่ไหลแน่นอนแล้วอยากให้ผู้ชมดูเห็นไหมห้องเครื่องเขาเนี่ยคือแห้งๆเลยนะ
สภาพเลี่ยมๆเลยเขาเรียกเลี่ยมๆเลยเนี่ย
ใช่เลี่ยมๆเลยแล้วก็คือ 6 สูบแบบ V เนี่ยสิ่งที่เขาได้ก็คือมันจะได้ความนิ่มนวลของแบบ balance ตัวเครื่องยนต์เขานะ
ครับ
แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ
ครับแล้วรถคันนี้ไม่เคยผ่านแก๊สด้วย
แล้วก็ ใช่คันนี้ไม่เคยผ่านแก๊สด้วยนะครับผมน้ำมันล้วนมาเลยนะแล้วก็ตัวเพจคู่ตัวเดิมของเขานี่ที่เป็นตัวแผ่นเหล็กนี้นะยังอยู่นะครับผมแล้วก็นี่นำเข้าโดยเกียร์อันนี้นะครับผมก็ยังอยู่นะตัวสติกเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมนะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ดูกันความร้อนด้วยสภาพสวยงามเลยครับ
มาครับคุณผู้ชมครับผมจะพาชมภายในคันนี้กันแล้วนะครับเริ่มต้นจากแผงประตูกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แผงประตูของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับลำโพงทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไฟมุมประตูติดครบนะครับเดี๋ยวเทสระบบไฟฟ้ากันเลยดีกว่า
อ่ะนี่เลยระบบไฟฟ้าลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
เดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ
ครับ
ปรับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านเบาะของเธอเลยนะครับนี่คือเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
ดูสภาพสิฮะ
นี่สภาพหนังถือว่าสวยงามนะนี่
ดูสิไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ
ใช่เส้นด้ายนี้ไม่มีขาดเลยนะสภาพเบาะคือสวยงามนะแล้วอยากพี่กอบดูนี่หนึ่ง
ครับ
Carnival Park นี่
มีด้วยเหรอ
นี่ไงปั๊มมาจากโรงงานเลย
อ๋อ
เป็นไงที่บอกเบาะเดิมมาจากโรงงานนะเหมาะกับรถมือเดียวป้ายแดงมากๆนะ
ครับ ครับ
นี่ที่เท้าแขนเขาก็ยังอยู่นะนี่ใช้งานได้ปกติแข็งแรงนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่คอนโซลนี่
คอนโซลนะครับช่องแอร์เธอไม่มีแตกหักเลยนะครับ
ใช่ครับผมคอนโซลก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมนี่ไม่มีเหนียวเนินหนาคอนโซลแบบไม่มีแตกลายงานอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ตรงช่องแอร์นี่ก็ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับผมแล้วก็ลายไม้เนี่ยอาจจะมีแบบร้าวๆบ้างนะ
ครับ ลายไม้ต้องมีบ้างตามอายุนะครับแต่ไม่น่าเกลียดเลยคุณผู้ชมไหนวะหาก่อนนี้
ใช่ครับเพราะ ใช่ นี่ประมาณอย่างนี้คือต้องบอกด้วยว่าเพราะว่า Kia Canival เนี่ย
มันเป็นเส้นแค่นิดหน่อยเห็นไหม
ใช่ต้องบอกว่า Kia Canival เนี่ยเขาใช้ลักษณะลายไม้แบบเดียวกับ Mercedes-Benz เลย
ครับ
คือการใช้ไม้จริงมาอยู่ในคอนโซล
ครับ
มันก็จะให้ความหรูหรานะแต่พอผ่านกาลเวลาไปเนี่ยลักษณะเขาจะเหมือน Mercedes-Benz เลยที่จะแบบมีบ้างใช่แต่ก็
มีบ้างมีบ้างแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้แตกออกจากกันนะครับคุณผู้ชมมันเป็นแค่รอยเป็นคลื่นเนี่ย
ไม่ได้น่าเกลียด ใช่แล้ว เนี่ย ประมาณนี้
ครับเล็กน้อย
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ตัววิทยุเดิมของเกียร์นะครับผมแล้วก็แอร์นี่ก็คือ control ได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะ
ครับ
แล้วก็ที่เคลียร์บุหรี่ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมนี่เปิดใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
ที่วางแก้วดึงออกมาฟึบนี่ก็วางแก้วได้2ใบของเดิมเขาก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ของได้อีกช่องหนึ่งด้วยนี่ครบถ้วนเลยครับ
ครับ และแน่นอนนะครับระบบเกียร์ของเขานะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ครับผม
เกียร์อัตโนมัติใช่แล้ว
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่แล้ว
ปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกนะครับ
ใช่ครับ
ลำโพงไม่มีแตกหักครับไฟมุมประตูติดครบนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
เทสระบบไฟฟ้ากันเลยครับ
อ่ะนี่นะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
อ่ะลงทีเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันเลยนี่ ปรับหน่อยไปทางขวา ซ้ายขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับบ้างนะครับผู้ชมครับเบาะก็ยังคือเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว นี่ Carnival Park
เห็นไหมฮะ
ตัวปั๊มนูนะสวยงาม
รอยปั๊มของเธอยังอยู่นะครับดูสิเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษารถได้ดีมากนะครับดูสิ
ใช่ ใช่ครับผมนี่เส้นด้ายไม่มีขาดเลยนะครับผมนี่หนังตึงๆแน่นๆเลยนะครับแล้วก็
ฮะ ครับมือเดียวจริงๆ
ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟฟ้ามาจากโรงงานฝั่งเดียวนะจะทับปรับให้ชมนะครับเดินอันนี้ถอยหลังก่อนถอยหลังเดินหน้านี่ใช้งานได้นะแล้วก็พนักพิงขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะมาต่อกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยของเดิมของเจ้าเกียร์คันนี้เลยนะนี่โลโก้เกียร์ชัดเจนนะครับผมมาพร้อมระบบ SRS Airbag นะครับนี่พวงมาลัยถือว่าสภาพสวยงามมากเลยนะแล้วก็ปุ่มเขามี
ครับ
multifunction อยู่นี้ด้วยนะครับ อ่ะมาต่อกันที่เรือนไมล์นี่เรือนไมล์ใสกริบสวยงามเลยนะครับผมคันนี้วิ่งมาเพียง 64,540 กิโลเมตรเท่านั้น
โอ้โหวิ่งน้อยมาก
ใช่ถ้าเฉลี่ยต่อปีนี้ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ
ใช่
และปกติรถครอบครัวเวลาใช้งานทีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเดินทางต่างจังหวัดซะเยอะ
ครับ
กับเลขไมล์นี้บอกเลยว่าถือว่าน้อยมากนะ
และเราการันตีด้วยนะครับว่าเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผมอ่ะมาต่อที่บังแดดนี่ฝั่งนี้ก็จะไม่มีกระจกแต่งหน้ามาจากโรงงานนะก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับไฟเพดานนี่ข้างหน้าติดปกตินะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนฝั่งนี้ขออนุญาตนิดนึงคืออันเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่า
ไม่เคยแกะเลยอ่ะ
เขาไม่เคยแกะแต่ป้ายแดงเห็นไหมมันเป็นซีลหัวท้ายมาอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วพลาสติกคือเขาเก่ามากนะ
ดูดิ
คือผมไม่กล้าแกะจริงๆอันนี้ขออนุญาตไม่เปิดนะคือซึ่ง
ก็คือให้คุณผู้ชมไปแกะเองดีกว่าถ้าจะใช้
ไปแกะเองดีกว่าอารมณ์ได้เหมือนรถป้ายแดงที่แกะตัวม่านบังแดด
ใช่แล้วเขาจะมีกระจกแต่งหน้ามาด้วยนะ
ใช่มีกระจกแต่งหน้าก็คือผมแง้มๆดูนิดๆแหละมันกระจกยังอยู่นะ
ใช่โอ้โหไม่แกะจริงเว้ย
ก็ให้ ผู้ชมไปแกะเอาเอง
อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมครับว่าประตูสไลด์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งสองฝั่ง
ใช่แล้วครับ
นะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช่ก็คือทางซ้ายทางขวานะนี่ประตูเขาก็จะลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับผมเปิดปิดง่ายได้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกผู้ชมก็คือว่าผม ปรับเบาะข้างหลังเนี่ยสุดไว้ให้
ครับ
ซึ่งพอเวลาปรับสุดเนี่ยเบาะด้านหน้าเขาจะขึ้นมาประมาณนี้
ครับ
ก็อาจจะนั่งติดกับคนหน้านิดนึงสำหรับบางทีอาจจะนั่งแค่2คนแต่สัมภาระเยอะ
ครับ
นะก็เลื่อนหน้าสุดได้เท่านี้
ครับ
จะถอยสุดให้ดูนะครับ นี่แป๊บนึงนะ นี่ถอยสุดนี่เวลาคู่หน้าถอยสุดเขาก็ถอยได้ประมาณนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในลักษณะที่นั่งสบายๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่สภาพเบาะหนังด้านหลังนี่ Carnival พักตัวปั๊มนูน
ดูสิ
นี่ไงสวยชัดเจนหนังไม่มีขาดได้นี่ไม่มีร่นเลยนะครับที่เท้าแขนก็นี่แน่นๆเลยนะแล้วก็ที่เห็นอันนี้จะบอกผู้ชมนิดนึงด้วยนะว่าคือตอนนี้พรมกระดุมเนี่ยถ้าผู้ชมเห็นอ่ะมันจะเกะกะสายตาอะไรอย่างนี้
โอ้โห อ่าฮะ
ถ้าผู้ชมไม่ชอบเอาออกได้นะเพราะว่าพรมเดิมที่เป็นตัวพรมของเขายังมีอยู่อีกชิ้นข้างล่าง
อ่า อ่า
และมีมาครบทั้งคันด้วยนะถ้าไม่ชอบตัวพรมกระดุมเอาออกไปเลย
ครับ แต่ก็กระดุมก็จะดักฝุ่นได้ดีกว่า
ใช่แล้วครับ
นะครับให้ดูสภาพเบาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเป็น Carnival เช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ
นี่ฮะตัวปั๊มนูนมาเช่นกันนะครับ
นี่คือเบาะเดิมหนังเดิมจริงๆทุกตัวเลยดูสิ
ใช่ครับผมนี่สภาพหนัง
สภาพเขาโอ้โห
คือสวยงามนะนี่เส้นด้ายไม่มีขาดเลยหนังแบบเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยเขาใช้ได้ครบทุกข้างนะนี่แน่นๆนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ความพิเศษของเจ้าเบาะ Carnival ก็คือสามารถหมุนก็ได้
ครับ
โดยการที่ดึงสลักด้านหน้าอย่างนี้มันจะเป็นตัวดึงอย่างนี้แล้วเราหมุนนะนี่
อ่า
หมุนอย่างนี้เสร็จปุ๊บอยากได้เป็นโต๊ะมากกว่าทำไงดึงอย่างนี้เลยปุ๊บนี่ก็จะสามารถเป็นโต๊ะแบบผู้ชมนั่งแถวหลัง
อ่า
แล้วก็วางแก้ววางอาหารอะไรอย่างนี้ได้
ครับ
ซึ่งตัวนี้ทำได้เช่นกัน
ครับ
เดี๋ยวดูนะ โดยการที่ดึงออกงี้แล้วก็หมุนแค่นี้เองแล้วก็พับลงฟึบไปเป็นโต๊ะได้เลย
ครับ
สองข้างทำได้เหมือนกันนะ
ไหนลองกางเบาะหนังเบาะหลังให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพเบาะหลังหน่อย
ได้สักครู่นะครับ นี่เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ผมบอกแล้วว่าก็คือผมพับตั้งขึ้นไว้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ผู้ชมก็ได้เห็นว่าคือมันอเนกประสงค์มากสามารถพับตั้งขึ้นอย่างนี้ได้
ครับ
เวลาเอาลงสลักเขาจะอยู่นี่นี่ แบบนึงนะครับนี่ดึงลงมาปุ๊บนี่ก็จะนั่งลงมาอย่างนี้ได้เป็นที่นั่งปกติแล้วสภาพหนังเห็นไหมก็สภาพสวยงามเช่นกันนะเห็นไหม
ครับ ดูสิ โอ้โห
ได้ไม่มีขาดไม่มีร่นเช่นกัน
คือสวยทุกตัวนะครับคุณผู้ชมเบาะสวยจริงๆนะครับ
ใช่ครับผมแล้วเบาะแถวหลังเขาก็เนี่ยนั่งถือว่าค่อนข้างสบายนะไซส์อย่างผมนี่นั่งแบบหัวไม่ติดด้วยแล้วก็คือถ้าอันเนี้ยเขาอันนี้อ่ะนั่งเงี้ยหันหน้าคุยกันเงี้ย
ครับ
นะสองข้างบอกเลยว่าอเนกประสงค์มากนะแล้วที่เคยทำให้ผู้ชมชมไปแล้วว่าเบาะหลังเนี้ยมันปรับเอนได้ซึ่งถ้าเราทำ
ครับ โอ้โหเอ็นได้อีก
มันปรับเอนได้แล้วที่เคยทำให้ชมไปคันนึงแล้วของ Carnival คันนี้ถ้าเราทำได้เช่นกันคือถ้าเราเลื่อนเบาะให้มาชนกันสุดปรับนอนให้หมดมันก็จะกลายเป็นแบบ camper ได้เลยเอาที่นอนมาวางบน top ข้างบนนะก็นอนในรถได้สบายเลยครับผมแล้วก็คันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องแอร์จะไม่เย็นเลย
อ่าฮะ ครับ
เพราะแอร์เขามีให้ครบทุกแถวเลยนะอย่างแถวหลังนี่มีมาให้บนหลังคาด้วยนะ
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่แล้วแถวกลางก็มีมาให้ด้วยนะครบถ้วนแอร์เย็นแน่นอนครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า Kia Canival รถมือเดียวคันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับว่า แอร์หนาวมาก
แน่นอน
ดูสิครับ เขามีแอร์ตรงนี้นะครับ1จุดแล้วนะครับ2จุดแล้วนะครับ ด้านหน้าอีกนะครับ
อีกชุดหนึ่ง
โอ้โหคือทั่วคันจริงๆนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่เบาะแถว3นะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ อันนี้เขาเรียกวางอะไรวะเนี่ย
ที่ขีดบุหรี่อ่ะ
ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่วางแก้วฝั่งนี้นะครับและยังมีกระจก pop-up ด้วยนะครับคุณผู้ชม
นี่
เป็นไฟฟ้านะครับอันนี้น้องอุ้มสั่งการจากด้านหน้านะ
ด้านนี้ด้านขวาไอ้ด้านซ้าย
อีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
นี่
เห็นไหมฮะ โอ้โห
แล้วก็ ไฟตอนหลังเนี่ยผมสั่งจากข้างหน้าได้นะ นี่
นี่แล้วเนี่ยผมสามารถบังคับปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะกดได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครบนะครับ
นี่ก็ดูไฟเพดานด้วยนี่สั่งจากคนขับ นี่
ไฟเพดานนะครับ control จากคนขับได้ด้วยนะครับ ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งตรงแถว2นะครับคุณผู้ชม
ไอ้ไฟฟ้าหลังมันเป็นไฟฟ้าเหรอ
เห็นไหมฮะ
ใช่แล้วปรับ
เฮ้ยยังไม่
ไฟฟ้าได้
ดูสิ
เจ๋งว่ะ
เห็นไหมฮะ
ไม่เคยรู้เลยนะเพราะว่ากระดกออกมาได้ไฟฟ้านะไม่ได้แบบปกติเป็นมือดึงมือดันไม่ใช่นะ
โอ้โห ใช่ ไม่ใช่อันนี้เป็นไฟฟ้า
ถ้าอย่างพวก E36 Compact จะต้องเป็นมือดันออก
เออ ไอ้
อันนี้ได้ไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าเลยเฮ้ยเจ๋งว่ะปกติแม่งเคยเห็น
โอ้โห ไม่เคยมีเกียร์ขับกับเขาดีเราอ่ะ
ไม่เคยมี
นี่นะครับ เห็นไหมฮะ
นี่แล้วพวกมาเตอร์ฟังก์ชันนี่ นี่
อ้าววิทยุใช้ได
นี่ นี่นี่
้
เห็นไหมฮะกดแล้วก็เลื่อนด้วย
นี่
นี่คือใช้งานได้สมบูรณ์จริง
โอ้เสียงดีนะ
นี่
นี่เสียงดีนะเนี่ย
ใช้ได้นะ
เสียงดี
เออ
เห็นไหมฮะช่องแอร์เธอสวยงามอ่ะเดี๋ยวเรา test เรื่องการขับขี่ให้กับคุณชมเลยดีกว่า
ได้สักครู่นะครับ
ครับ ดูสิครับ ดูทวิ่งสิครับ เห็นไหมฮะ
แหมนานๆกูมาที่โชว์กูเลยเนาะ
เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะครับ
นานๆมาสักทีโชว์สักโอ้ยไอโอ้ไปเฮีย
อ้าว
ดูดิ
ก็จะให้ดูไงว่า Carnival เนี่ยคือคันของไซส์เนี้ยแบบให้ดูเนี่ยทรงแบบพี่ต้นเราเนี่ยฉายาพี่ต้นเราในร้านเซลี่ต้นเนี่ย
น คือเราน้ำหนักเท่าไหร่เซลต้น
ไม่บอกไม่บอก
น่าจะ100 กว่าโลนะครับ
ก็
แน่นอนแน่นอน
ฉายาในร้านเราเราจะเรียกกันพี่ต้นหมีเพราะว่าที่ร้านเราชื่อต้นหลายคนก็เนี่ยให้ดูเลยว่าคนไซส์พี่ต้นนั่งเนี่ย
ใช่
นั่งสบาย
ยังถือว่านั่งสบายเลยนะ นะ
ดูดิ
แล้วก็กดให้ชมเมื่อสักครู่kick down เนี่ยก็คือรถไซส์ขนาดนี้แล้วที่เรานั่งกันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็พี่ต้นใหญ่กว่าพี่เบนแน่นอนอ่ะ
ครับ
ก็อัตราเร่งดีแน่นอนครับเมื่อกี้สมบูรณ์เลยแล้วก็ไม่มีสะดุดอะไรเลยเกียร์ก็เปลี่ยนปกติเลยครับ
ครับ
ส่วนช่วงล่างก็ถือว่านิ่มเลยยังแบบเขาเรียกว่าผู้ใหญ่นั่งเนี่ยสบายแน่นอนแล้วก็
ครับ
นั่งสบาย
ใช่
สมบูรณ์ไม่มีเสียงกุกกักเลย
แต่ผมกลับแปลกใจ Kia Canival นะ
ครับ
นั่งสบายนี่คือเบาะหลังสุดนะ
ใช่
ผมนั่งรู้สึกว่ามันนิ่มกว่าเบาะแถว2นะ
ใช่ แล้ว Carnival เขาข้อดีของมันอย่างคือตัวเบาะเขาค่อนข้างใหญ่นั่งได้จริงครบ7ตำแหน่งแบบจริงๆคือนั่งได้สบายทุกตำแหน่งเลยอ่ะ
ครับ
สบายแน่นอน
เพราะปกตินั่งข้างหลังแถวหลังสุดเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวอ่ะ
ส่วนใหญ่
ไม่ไหว
รถเจ็ดที่นั่งแถวแถวที่สามอะเนาะเขาจะชอบต้องไปแบบเป็นเด็กนั่งหรือแบบบางทีผู้ใหญ่นั่งอาจจะนั่งได้แบบไม่นานเท่าไหร่แต่อันเนี้ยถ้าแบบจะขึ้นเชียงใหม่ผู้ใหญ่นั่งแถวสุดท้ายสบาย
โอ้นั่งได้สบายเนี่ย
สบายสบาย
นี่คือเบาะแถว3นะครับผู้ชมครับ โอ้โห ดู legroom ผมเหลือดิครับ
แต่จริงๆนะพี่ชอบ
ยังเหลือดูดิ
นี่เดี๋ยวเดินโชว์ชอบคานิวัลตรงนี้
นี่ walk through walk through walk through โชว์
นี่ walk
มาเป็น walk through นะครับ
หน่อย นี่หุ่นพี่ต้น
นี่ดูผู้ชายหุ่นหมีนะครับเดินนะครับ
ไซส์ต้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็
เห็นไหมฮะ
นั่งปึ๊บ
น้ำหนัก100 กว่าโลนะครับเดินผ่านได้นะครับ
เอ้ย ไม่ต้องพูดน้ำหนักหน่อยดิ
นี่แล้วดู
<laughs>
legroom พี่ต้นนะเมื่อกี้คือเบาะหน้าเนี่ยปรับไซส์ที่พี่ต้นนั่งไว้นะนี่ดูมานั่งแถวสอง
เฮ้ยโอเคอยู่ legroom ได้อยู่สบายอยู่เอ้ยน้องขับดีๆดิ
โอ้โห
ได้ครับท่านได้ครับท่าน
ใครพลาดคันนี้นะครับผมบอกเสียดายแน่นอนนะครับได้รถวิ่งน้อยได้ประวัติดีมือเดียวด้วยสีสวยภายในสวยใช้งานได้เลยนะครับ
อุ้มรบกวนหรี่แอร์หน่อยสิมันหนาว
ครับ อ๋อได้ครับนี่แล้วที่พี่ต้นใส่ผมดีแอร์เนี่ยผมดีจากข้างหน้าได้ด้วยนะ
อ๋อบังคับจากด้านหน้าได้
ใช่มันจะมีตรงผมเนี่ยชุดหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงหัวพี่ต้นอีกชุดหนึ่ง
อ๋อถ้าพี่ร้อนปุ๊บพี่ก็หมุนตรงนี้ได้เลย
นี่
เออเจ๋งเว้ย
นี่
เออ
อ๋อ
อ๋
นะ
ระบบไม่ซับซ้อนนะครับ
อ
ใช่ใช้งานง่าย
ดีนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Kia Canival คันนี้นะครับ
ครับ
รถครอบครัวและคันใหญ่ด้วย
ใช่แล้ว
สำหรับท่านที่พลาดไปเมื่อคืนนะครับผมบอกเลยว่าอย่าพลาดอีกหลายๆคนโทรมาบ่นว่าเฮ้ยมันเพิ่งลงเมื่อคืนเองมันเป็นไปได้เหรอ
ใช่แล้ว เป็นไปได้สิครับ
จะมีคนจองเร็วขนาดนั้นเหรอ
ใช่
อีกคันหนึ่งเพิ่งลงได้2วันเอง Harrier มันเป็นไปได้เหรอ
ครับ
มีคนจบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มีจริง
คือ ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า คือขอโทษนะพวกเราไม่ได้ว่างมาทำรีวิวเสร็จแล้วปิดการขายกันเอง
ใช่
มันเหนื่อยไหม
ใช่
จะกว่าจะถ่ายเสร็จแล้วไปนั่งตัดต่อแล้ว เอามานั่งปิดการขายกันเองมันไม่ใช่ล่ามันไม่ใช่หน้าม้าเหมือนลอตเตอรี่ที่เขาทำกัน
ใช่ ใช่
เราไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
คือเราต้องบอกว่าเรามีลูกค้าจริงๆ
ใช่ครับ
และอยากเขาอาจจะบอกลูกค้านิดนึงว่าช่องทางที่ลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาเห็นรถก่อน
ครับ
ก็จะอยู่ในกลุ่ม LINE Mega Moto Exclusive
อันนี้คือต้องบอกเลยนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่ม LINE Exclusive ของ Mega Moto นะครับซื้อกันโหดมาก
ครับ ใช่
ในนั้นจะมีอยู่700กว่าท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระทู้ทุกกระทู้เนี่ยมันจะมีลิงก์ LINE Exclusive อยู่คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยไปอยู่ใน
ใช่
LINE กลุ่มเลย
จะได้ไม่พลาด
จะได้ไม่พลาดเพราะส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะเจอใน LINE กลุ่มกันก่อน
ใช่
แล้วถึงไปดู YouTube ประกอบกัน
ใช่
แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดสำหรับท่านที่เข้าไม่เป็นยังอยู่ใน YouTube นะครับก็
ลองดูลิงก์ในตัว
ดูใน YouTube ไป
description ด้านล่าง
ใช่
แล้วลองกดเข้าไปดูรับรอง Exclusive ตามชื่อแน่นอน
ใช่ครับและสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Mega Moto นะครับจัดให้เท่ากับคันเมื่อคืนไปเลย
อ่ะเราเล้าเลย
169,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจัดแล้วครับไฟแนนซ์เพราะว่า
ครับ
ขายถูกแล้ว
โอ้แสนกว่าบาท
นะครับอย่าลืมนะครับใครไวกว่าได้ไปแน่นอนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ ครับ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ